เรามาฝึก <coughs> ทำโจทย์นะครับ ตรีโกณมิติข้อนี้ ในร้อยจปรเขาบอกว่าค่าของ x นะครับจากจงหาค่าของ x จากสมการนะครับ แปด x ยกกำลังสองนะครับคูณไซน์ สามสิบ องศาเนี่ย บวก x บวก สาม x แทน สี่สิบห้า องศาแล้วเท่ากับ แปด cos หกสิบ องศาลบห้าว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็แทนค่าแค่นั้นเองครับ แปด x กำลังสองไซน์สามสิบองศา อ่าหนึ่งส่วนสองแค่นั้นเองครับแล้วก็บวก x บวก สาม x แทนสี่สิบห้าองศาหนึ่งใช่ไหมครับเท่ากับแปด cos หกสิบองศา หนึ่งส่วนสองใช่ไหมลบห้า ก็ตัด ตึ้งไงสองนี้ตัดตึกเหลือสี่นะครับก็เป็น สี่ x กำลังสองนะครับ x บวกกับ สาม x ใช่ไหมก็เป็นบวก สี่ x ใช่ไหม เท่ากับตัวนี้ก็ตัดเหลือสี่ เท่ากับสี่ลบหนึ่งไอ้ลบห้านะครับ ก็ได้เท่ากับอันนี้ได้เท่าไหร่ลบหนึ่งก็ย้ายข้างแค่นั้นเอง ก็เป็น สี่ x กำลังสองบวก สี่ x บวกหนึ่งใช่ไหม เท่ากับศูนย์ ถูกไหมเนี่ยพี่ย้ายถูกไหม ใช่ไหมครับเสร็จแล้วทำไง สองวงเล็บ ใช่ไหมครับ ก็แยกเป็นสองวงเล็บ ก็ได้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ สอง x อันนี้ สอง x ด้านหลังเป็น อะไรครับหนึ่งด้านหน้าเป็นหนึ่งบวกทั้งคู่ถูกต้องไหม เท่ากับศูนย์ก็ลองคูณเข้าไปใช่ไหมครับ สอง x คูณ สอง x ก็เป็น สี่ x กำลังสองไง ข้างหลังก็กลายเป็นบวก สอง x ใช่ไหมครับเห็นไหมคูณไปนี้ ตึ้ง อ่าอันนี้ก็คูณเข้าไปนะครับก็เป็นบวก สอง x แล้วก็บวกหนึ่งมันก็จะได้เท่ากับ สี่ x กำลังสองบวก สี่ x บวกหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สอง x บวกหนึ่งนะครับมันเหมือนกันนี่ก็กลายเป็นว่ายกกำลังสองเท่ากับหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้น x จะเป็นอะไรล่ะถึงจะได้สมการเท่ากับหนึ่ง x ก็เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสองถูกต้องไหม ถูกป่ะถ้าแทน x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง ก็ได้เท่ากับหนึ่งไหม อ๋อไม่ได้มีค่าเท่ากับศูนย์เอ้ยไม่ได้มีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากับศูนย์ตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ ถูกต้องไหมถ้าเราแทนลบเราแทน x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสองมันกลายเป็น x คูณลบหนึ่งส่วนสอง บวกหนึ่งยกกำลังสองมีค่าเท่ากับศูนย์ไหม ศูนย์ถูกไหมสองตัดสองลบหนึ่งบวกหนึ่งก็ได้ศูนย์ศูนย์ยกกำลังสองก็ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสองมันก็คือลบ ศูนย์จุดห้า นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อสี่